สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เจนนท์จะไปขี่เนี่ยเด้อ
ไปยัง
ขี้หอด
<laughs>
ไปขี่เนี่ยเด้อ
เว้ยพูดล่ะ คือสวยแท้ขอเอฟเสื้อได้ไหม
ขอเอฟเสื้อได้ไหม
อยากได้เสื้อแบบนี้อ่ะ
อืม
หมดแล้วค่ะ
โอ้ยบ่ได้ดอกเฮา
ยอกพี่หมอนหยอกซื้อ
เออเลยเออเลย
เนี่ย
เออทองพวก
พี่พี่พี่ นี่ก็แค่คือกัน
<laughs>
อุ้ยพ่อการใช้ต้องใส่เสื้อเหมือนลูกแล้ว
มาครับสวนน้ำดีดีปาร์ค มื้อนี้เพิ่นมีเสือมาขายได้มื้อนี้ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง
อัสสลามุอะลัยกุมเปลี่ยนเสียใกล้เลย
<laughs> เด้อ
ไอ้เตยมันส่งให้พ่อไป เต้ยส่งให้พ่อหรือยัง
อันนี้เรียกว่าดักเลยใช่ไหมเนี่ย
ดักเลยใช่ไหม
โบ มาเลยครับพี่น้อง เสียใส่สงกรานต์สวย
ถ้ามาไม่ทันก็คือหมดเลยนะคะมีน้อยจริง
ๆอืม สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ย้อมผม
นี่แม่ก็ย้อมเนี่ย
ย้อมยังไม่ย้อม
ย้อมสองสีไงแม่ย้อม
มาเสียอย่างงามเลยพี่น้องครับ อิงเพชรบ้านเพลง
มีสีม่วงมาใหม่ด้วยนะกำลังเดินทางมา
เออเนี่ยสีม่วงอะสวย
ใช่ ไม่ได้อยู่ดูคอนเสิร์ต ล็อกแขนไว้เลยอุ้งอิง เอาอันนั้นเอาเสือกมา แล้ว
เครื่องลำมั่วลำกล้วย
ลอตเตอรี่เขาจะลอตเตอรี่ให้หน่อย
ห้ามถ่ายนะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ห้ามถ่ายนะ
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายเออไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่าย ยิบเปียเย่จังใบเนี่ยเปียงซื้อให้พ่อ
นี่
ห้ามถ่ายห้ามถ่าย
อย่างน้อเฮ้ย
<laughs> โอ้ยเหล็กเขียนเบิดเลย
พี่บิวจิตอายุยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่แหละ
อืม แสดงว่าฝันเจียวพี่บิวจิตดิ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ติดตาม
ได้ครับ
ยี่สิบแปดปีนี่
นี่จะมาฝากน้องครับฝาก
ต้นกับเต้ยเลยค่ะ
ตาม
เอาไปไหนแล้ว ยิงกันนี่แม่ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยเลย
รูปหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ มาท่านหนึ่งครับถ่ายรูปแม่ นี่
ตามมาถึง ต้องมาแล้วค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเสื้อลูกเพราะความคิดถึง
เอาขอถ่ายนี้ก่อน
เดี๋ยวรูปเดี๋ยวแม่เปิดกล้องพี่หมอนถ่ายให้แม่หน่อย
เดี๋ยวนับนะ แบ่งคนละครึ่ง
ส่วนโอนตามส่วนกลาง ไม่อยากให้เราถ่าย
แม่แตนรังสิต
จอดถึงแล้วครับลูกสาวครับ คนสวยนะครับ
ขับรถมาจากรังสิต
โอ้ยมือที่ได้ขอลายเส้นไป
หมอดูให้
ไม่รักไม่มา
เอาไปหน่อย
แม่แต่รังสี แบงค์พันโบราณ ใบใหญ่ๆ
มือนี้ขอลายเส้นจังหน่อย
อ่ะแล้วพี่เอ็มจีอ่ะ พี่พี่เขาใช้ตังค์ไม่เป็นหรอกค่ะแม่
ทำไมพี่เองจี้ต้องโกรธด้วย
ครับ หนึ่งสองสามรูปนะ
ขอบคุณสำหรับที่พักพิงดีๆนะครับ
โอ้ยแน่นอน
เต้ยเต้ย
โอเคครับ
ขอบคุณครับ อันนี้บริษัทถือนี่ นี่มาฝาก
สิบห้าก็สิบหก
ครับน้ำปากตาล
จังหวะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ค่ะทั้งหมากทั้งน้ำเลย
เย็นเย็น เอาเป็นธุระเห็นไหมมัน
มาทั้งลูกมาทั้งน้ำใช่ไหม
มามาจากลพบุรี ตามมา
ทันค่ะทันทัน
ตาย่านคักเนาะอันโปสเตอร์ขายอ้อเนาะ อืม เบิ่งไปแรงเพิ่นสิปล่อยโปสเตอร์อีกอันหนึง หกโมงแรง
หกโมงแรง
แม่น
หกโมงสิบนาทีรอเลยครับหกโมงสิบนาที
ค่ายแม่ฮันนี่ไหม
ครับ
ลูกลูกสาวใส่ชุดเลย ชุดเตยล่า ขายเสื้อ
ยาดมเหรอ คุณฝากเราเหรอ
อีกสามเดือนเหมือนสามปี
ไม่ซื้อเสือต่อ
เสืออยู่ไสล่ะ
กำลังเพิ่นกำลังตั้งบูธ
ตั้ง
นู่นนู่นนู่น ตรงตรงขายตัว
เตรียมที่รอเลย
เสียมาแล้ว
กลัวไม่ได้ซื้อกันแบบต้องเตรียมสถานที่รอย่
านบนท่านหนึ่งล็อกล็อกในรถเลยเนี่ย ล็อกข้อต่อเธออยู่ในรถเลย ย่านบนท่านเนาะเดี๋ยวบ่ได้ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับ
สวัสดีครับผมพ่อป๋อง
เขาต้องเอาไว้ของเขานั่นแหละไปใส่เบิร์ดบอยได้สีหัว อุ้งอิงก็ต้องซื้อแล้ว อุ้ย
บ่ได้แจกฟรีดิ
อุ้งอิงก็ต้องซื้อแล้ว
มีตังค์บ่
แม่พี่สวัสดีค่ะ
บ่มีจ้ะ
บ้านไม่ปีแหม
ใหญ่เอาใหญ่เอา
อ้วนพื้นอ้วน
ตัดขึ้นกูรู้อยู่
ระวังอ้วนแม่พัด เจบีนึกว่าง่วแม่พันธุ์เห็นเสียนนท์ว่ะ ตึงคืนตึงขืนปะนะเบ้าเจ้าเลย นึกว่าง่วแม่พันธุ์ปะ โอ้ขอมือครับสิเบาน้ำเจ้าแล้วล่ะ เห็นใจเจ้าอยู่หรอก
จะเว้าหรือเราเว้า
น้ำกัน
ไปไปข้างหน้าไปหาเสียซื้อเสียสงกรานต์ไว้เนี่ยมีตัวใหญ่บ่
ซื้อเสื้อสงกรานต์มาให้เราวันนี้เมื่อวานเนี่ยมาใส่ได้
เนี่ยของอิงนี่แม่
อีกนะซื้อแล้วตัวนึงรอบที่แล้วน่ะมันบ่มันมีแบบเดียว
บ่เนี่ยแบบนี้แม่ แบบนี้
โอ้โหมาแล้ว
เอานี่เตะคือมาหามุมดีๆเวลาเขามาซื้อตั๋วมันยากๆเด้ คือมาหาหมองมุมดีๆ
รอบที่แล้วนะเต็ม
น่ารัก
เอาตรงไหน
หาทำเลดีๆ
พ่อเพิ่นไหม มันบางร้าน พ่อบังหัวหนู เอานี่ไงพ่อพ่อไพโรจน์กลางตรงนี้
เออตรงนั้นได้อยี่ดอกดีกว่ามึงนี่อยู่ ตรงนี้ล่ะ
เอายูพี ยูพี อะไรกันแนมกล่องอื่นอยู่พวกก็ได้
ใช่ครับพรุ่งนี้ไป วัดป่าเลไลนะครับ
เอาแล้วทำไม
ไหว้สักการะแม่พุ่มพวง
ได้ค่ะ
เอาพี่ครับ เอาพี่ เอาเอาตรงนี้ตรงนี้ ว่าวันนี้มันมองเพิ่นขายเบียร์
หมดแล้วไปประเทศ
หมดแล้วด้วยอ่าไม่ทัน
อิสราเอล
ไม่ได้
แซ่บเพื่ออาหารไทยบ่บ่
หมายถึงเสื้อเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตหมดแล้วนะจ๊ะ
มาเลยครับสวนน้ำดีดีปาร์ค ติดทางเลยครับพี่น้องครับ ที่จอดรถสะดวกสบาย ครับพี่น้องเบิ้งครับ สวัสดีครับ ปุ่นไปที่ร้านจอดรถไปทางพูนพี่น้องครับ สุดยอดเลย เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำหรับครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ